ไอ้ด่างกินหมดเลย จ่อยมันกินหน่อยเดียวเอง ไหนบอกให้มากินนี่ ไปคาบถุงไปกิน มันจะมีอะไรในถุงอะ ฮะ เทออกหมดแล้ว มันจะคาบถุงอีก เนี่ย กินงก ไม่ห่วงลูกเลยกินน่ะ โอ้ ไม่ได้เรื่อง ไม่ได้เรื่อง อยู่กับลูกไม่รักลูกอีก มีอะไรกินคนเดียวหมด เอา ไปแล้ว ได้ถุงอีกแล้ว เอากะละมังมาไว้เลย กะละมังมาไว้เลย กะละมังมาไว้นี่ น้ำหมดกะละมังนึงละ มา ไปกิน กินน้ำ หมดแล้ว ดูไอ้จ่อยทีน่ะ คาบถุงไปกินนู่นน่ะ หมดแล้วลูกจ่อย ดูสิ รก รกรุงรัง มืดแล้ว แม่จะไปแล้วนะ มันมืดแล้วเนี่ย วันตกดินแล้ว หมดแล้วลูกจ่อย หมดแล้วลูก หมดแล้ว วิ่งไปรับปากทาง ไม่เคยทันไอ้ด่างเลยมันกินอ่ะ ต้องกะละมังมาใหม่แล้ว แบ่งคนละกะละมังละ กินน้ำลูก กินน้ำ กินน้ำได้อิ่ม